เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเรารับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันที่คลิปออกนะ คือ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ หก หกลบสี่ สอง ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเป็นบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มีการให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท นะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับ คือ หกพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ เงินบำนาญที่จะรับตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับ สามพันหกร้อยห้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างที่ ห้า ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลย จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ด้วยตัวเลขนี้ จากตารางนะครับ จากตารางเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ตารางนี้จะเห็นว่าถ้าส่งจำนวนเงินสมทบนะครับ ตามตัวอย่างในตารางนี้นะครับ ส่งเท่าไหร่ก็จะได้รับบำนาญเท่านั้น อย่างเช่นส่ง สามสี่ ปีได้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท ส่ง สามสาม ปีได้ หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่ง สามสอง ปีได้ หกพันสี่สิบเก้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สามสิบ ปีได้ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันสองร้อยสอง บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันห้าสิบห้า บาท อย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดี